นันนันลามาสิจักเกากระปังคอนโพธิสัตว์ดูสิตานสถิตทะโดนั้นลำบาลามีทำใบอารันตังแสงจากสีตัดขาดนกกระแสหนักฟังชมสัตว์นันนาสัตว์อยู่ใต้ลูกวรใต้เกิดเวียงโลกตกนาที่วังหลวงใหญ่ยาวเข้ายืนบ่มีวันเห็นหน้าพระนิพพานไก่ยิงผ่านนันนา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 พระนันนาคานิ่งแม่ปะกะลาเสือโซคนจำนัดนักอะไรดับตับตะโลกโสโลกากุงการบินเมืองหลวงแน่นอนเลยเจ้าพระองค์เน่าในทอประคันทอนตาประเพศนางมาญาแมงมาตะกุสันสันสงเสนนั่นละกสุดโทมาดปุงเก่งก็ตะนอมหางอาตุปูดมาถือว่าเลือกย้ำตามตองนางมายาลงห่วงปางทองเฝ้าฟังลานั่นละกสุดโทมาแต่จะขึ้นบ้านพระตะกุลจับนั่นลาจับไทยมีพีดาพร้อมพวกสตนมจับรอท้องเทียมดระ
เออ
วงแพมุงเสียกลับขึ้นไปบาตะกุลดึงของมีพ่อไปถึงกลางทางลาวางกรุงราชคือกับกาบินต่อเกิดตานหลวงหกพังเทนนานาที่นั้นเป็นที่ดังแต่ประสุทธโครมเตละปฐมบุญเหตุก่อนกับปฐมบุญเทวันดาบดุลไหนดังมายาประชวนคอจับจริงหั่งหยอดดระดวงมาระวังไพน้อยนานาหนึ่งโพธิราชไทยพ้นจากพระขั้นทอนพระก่อโคจรยกยังไปเกียรติกล่าวนี่พระสุรเสียงกรวาจากำนิ่งเอานันนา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 
มาตั้งให้แน่นะ ปวดแขน
นันนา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 
เหลือตนวะ
เนนาเนเลิศโลกแล้วผล
เฮ็ดไปได้หรอ
เอาลงมานี่
เพียงรถมีซื้อแล้วก็ตายเกิดในพระราชาเท่าตรัสบ่ละวิวนเวียนมาชาเดียว
กาขาด
ปันถุงยางอนามัยวะ
เท่านี้เป็นที่อัศจรรย์แต่คุมมันโพธิราชเตะพอออกผลทรจาใดว่างไว้กันนันนาที่ยังได้เก็บบาทบาทาเป็นปัญหาความเกิดเป็นโพธิญาณลำเจ็ดหน้าความทำใบพระองค์เที่ยวเทโปรดเข้าที่เป็นปัญจวัคคีย์ลำล้นคนอ่อนนันพระตนนันลาเจ้าตนลาสุดโธพระถนอมมาเกิกตาสองคำบ่ทั้งดุนนั้นสารมันดาไทยจากมาสุดได้เกตบานเลยสวรรคตเมียนเมียฟ้าของพระองค์ส่วนเราพระพ่อเจ้าตนลาสุดโธเอากับนางโคตมีไอมาเป็นมันดาแม่เพชรถนอมตุ้มจัดเป็นซุ้มสาวนอนนาลีสิตนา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 เต็มลงโซภาบัมเลิกสีทาตอนพ่อให้เสิงบางเพื่อเราพ่อให้ออกบ้านนี้ไปบวชบรรพชาพ่อพรรษาสีกูจึงขอนางพิมพาให้มาเป็นเหสีขอฟังบินกวงสับตั้งพวกยองให้พระบิดาอภิเษกองค์การเบรพัดว่าพระองค์ขึ้นนั่งเขา
คือว่ามัน ดีๆเลย เออกินของแก ตาย สี คนละสี
นี่ยังแม่
นี้นันนาในพวกพี่น้องสายเอกโพธิสัตว์ยังระบตัดเป็นพระนอบารมีซ้ำพระกันจำเบาวันที่ท่านองค์สีถากบ่ตัดขาดบ่ละไปหน้าแห่งน้ำ
เออ ไปแจ้งครับก่อนนี่
เอาช่วงนี้ครับ
เอาอันนี้ยังนั้นลาบ่ตาขาดบ่ละไปหน้าเห็นน้ามานั้นลาเสจากเก่ากระปังก่อนพุทธิญาณไว้ถ้าฟังเดินลุงนอพุทธิญาณไทยบางสมัยนั้นลำพุทธิญาณกับศาสนาผมมีติศิลาเจ้าประสงค์สีสั่งสอนไว้
อืม ไปมาทางนี้เลย
นันนาในสมัยครั้งนั้นทำอะไรเดือดร้อนหอนเฮงทั้งทุกที่ข้าภัยกันเดือดแยกแค่มีพอมนุษย์ออกกันสัพพะกุลมนทรงธรรมนันนานันนานันนาทาง
ประทัด เอาเลยครับผมวันนี้ แฮปปี้แม่วันน้อยครับผม เย็นหันหน้าไปเด้อเบิ่งเบิ่ง
นันนานันนานัน นาทั้งนั้นนาตับบรจัดนมีเวียนสุวรรณ
เงียบไหมเงียบไหม โอ้หันไปพุ่น
พูดอะ
มือหนึ่งนั้นองค์พระพุทธเจ้าพ่อโมอรหันต์ร่วมกันหลาย
กูลอง ไอ้
เบิ่ง
แสนองค์โหดโคจรใหญ่พระองค์พระสงฆ์ภายปัตตาใหญ่ยางตับทองพระ
เอ๊ะไปไหน
ทางกลุ่มพระกันถมดินถนพอพระถนนกว้าง
เสียไหมเนาะ โอ้ยจะมาบอกข่อย
ยังหลับท่านเสร็จสิ้นโคจรดัดดวนเขานักดังมาถึงเก่งไก่จวนเจที่ทางในสมัยกันนั้นเจ้าอนันต์นอโพธิสัตว์คือว่าสีสัทธาผู้เป็นโคดุมเฮาต่อมาสมัยนี้ท่านใดเป็นฤาษีสมุนีไพในป่าปาดนันนานันนานันนาปาดนันนานันนานันนาปาดท่านหนาพระเจ้าเฮาเร็วแต่โดนจังได้
โยกเอาเด้อ
ไอ้ซ้อมมันคักแค่นั้นนะ
เอาอันนี้จังได้แอนก็ถิ่มวังกสลาคีให้เป็นขวากาศนาบโตใหญ่ยังเดินสันลาเก็บตุกนางก็ได้ยังขี้เวทขอเจองค์หน้าโตนบโตดวงลำสาลากำไรถิ่มขี้ที่
ใส่ละสันเนาะ ใส่ละดึงแม่
ห่วงขอเจองค์เลิศนาบโตเจ้าซอยนั้นในศาสตร์นั้นหลายเจ้าพร้อมพังปฏิทานอาธิฐานคำเสตอกข้าวันลาตีแน่นอนข่าวนี้องค์พระศิสถาสิบธรรมในใบแม่นเต็นนันนาไรเปลี่ยนแกนโตโตสีสวไข่ตั้งละสิลุลาบใดโดยดังสมนึกปาทานนพโตธรรมขจมาโคคอขอแต่ทำในเดียวองค์พโตเรียบรวนส่วนนันนานันนานันนาส่วนนันนานันนานันนาส่วนนันนาเอาสมหมูลอยมาเดินดันดวนไป
ยายโพดเนาะเจ้าอ่ะ ใบบักเมาติเนี่ย
โอ้ย อันนี้ก่อนสิเกิดเป็น ก่อนจะเป็นฤาษี
เอาอันนี้ส่วนน้องสมมูลหล่อประเด็นดันเดินไปยุดนันดักไว้หันก่อนเจ้ากับเก้าฤาษีเอาสุขีลีไพ่ผู้เดียวเดินเดียวเที่ยวผู้เดียวแสวงไผ่พุทธตั้มเตือนพังหมดนันนาตุกกับแตกมั่งขันหามุตไลตับตัดนันเดียวใหญ่ขึ้นสู่พุ่มมาอันพุ่มมามาปโรหิตาสุภกินหากาต่อกันเป็นสันหมดบุญน้ำลงสัสเวกันสันทั้งเกิดนันนานันนานันนาเกิดนันนาเกิดในสิบศาสตร์พระองค์เจ้าท่องเที่ยวนับลอยกับลอยแกละแปรเปลี่ยนเวียนบุกนับแต่เตชะตุนีจางนาวิเวแล้วก็เป็นทางเสพศาสตร์คนเจ้าใส่ขอละวนิดใส่สั่งสมพันยังอ่อนศาสตร์ที่สิบน่าเป็นเวสสันดอนบารมีแก่การท่านวันลูกเมียในนั่นนักศาสตร์นั่นบ่เอียสรรพสิ่งเงินของ
เจ้าคือบ่ให้กันไม่เป็น
เขียนก่อนว่ามีขาดเลย
ท้องละเทท่านหมดปวดคนจนนายตั้งแต่นาเขตภายกับพระองค์โสกีท่านนันนานันนานันนาท่านนันนานันนานันนาท่านนั้นละกบ่มีหวังเหลวท่านเกียงบ่หล่อท่านนันลาท่านหอดมาลากลอขับขี่ยันยนต์ว่าเราก็มีคนขอเดี๋ยวพระไทยย่อมวนตั้งแต่เมียขวัญเจ้าที่นางหักยิงเกิดนันนาเป็นยิงเลิศเดียวตามเจียวปิ้งปองบ่อนันนามีทั้งเจียวกองก็จะเอ่ยคำขอย่อไอเป็นผลท่านแดกพุทธิญาณลำฐานะคำสองละห้อยนิ่งงามนิ่งงามมันนักปานอินปอนบสวรรค์ฟ้าลองลอยก็ยังโยกอ่อนหน่อยท่านทอดธรรมโนสู่เอาพุทธิญาณยาวเปิดกระเพาะหายอ่อนก็ยังย่อสองละบางอ่อนลูกอ่อนอ้าวโยกกับเท้าท่านไหลเกพังดับมันนาดับสัตว์นั้นเลี้ยวข้ามขึ้นสู่ดูสี
เขียนก่อนว่ามีขาดเลยสะดอกอะ ผู้รับกับรับเก่งบัดเนี่ย บ่มีความสมคือกันครับ แต่ว่าก่อนนี่ จังหวะนี่ ผมคิดว่ามันเป็นก่อนพอสมดอก ที่ถามอยู่ว่าก่อนผู้ใด ความมัน ความนับมันบ่เป็นความผสมแหม ผมนับมากกว่าผสมผมมากมาก
มีเหล่าวิมานทองทิพย์เลื่อนลอยถึงฟ้าอันลันนะบุญสั่งพุทธิญาณแสนญาณบ่อดันนาลีวัดหอดลอยอนันเตอความนอนบางพองสับเสกตระเพงคุณหอยสังมีลำบับเทงเขตที่จะว่าแสงของจังอยู่ที่กา
ไม่ได้สูบยามาไม่สูบยา กินเหล้าซื้อแม่แต่ว่าว่าสูบยา
ตีนั่นตีนี่
บันพุทธิญาณใบก่อนเอาละนะบ่อนนี้นางน้องต่อก่อน
เอ้ย เป็นผู้ใดอันนี้กวนไผนี่ครับกวนนี่
อาจารย์สมมองไต
โอ้ว่าแม่นสงนั่นแม่นว่าคนละสง
นี่แม่เพิ่นขอ้มานี่ขอเมตตาแม่
โอ
ยังเนี่ย
เอาอันนี้มาสิจากเก่ากะเผากำกะรำนับแต่
อ่านบ่ออก
เออ
ตะเวนนำส่งทรงบาไทยเท้าตกมาเขาหลัง
ใส่ผู้ใดก่อนเลย
อ่านบ่ออก
ปีละมีเวียนนำทรงพานันนาข้าลูกสอกใส่ไพ่ไปมนุษย์คุณพระอินทาสอกคนสองอ่อนเฟียแกนกินนาลีนางนุ่นอินหลังฟังย่อยพากันลอยสถิตฟ้าตะไปหาใส่สากพระสักสัก
ลำคีหีปฏิบัติทิศหกให้ฟังแน่ปะนะบะ
หลังอันบ่ออก
ไผ่ลูกใส่แห่งจับพรนันนา
โอ้ลำคีหีปฏิบัติทิศหก
พอตกมาหอดกำอากาศกำอาวเกิดลมเมามาพัดฟาดวิตีมวนส่วนมาสองวันไต่ตกไปบ่แห้งเกิดลมแดงฟาดตื่นมื่นหน้าสองเอ็นกินนาลีจึงเตียงส้มกอดเอาอวนเลยเหลือเห็นจอมแบงเมงรุ่นนี้น้อยเกิดนิ่งโกโกละน้อฮึมวน
ลานบอกไง ครับผม คันอีแม่คอยได้โคตรมาแต่มึงเต็กอย่างเดียวละมือเนี่ย
คำจะเว้นเอ้ย
<laughs>
เออ
พักจากเพลงลองหง
กันครับ
ตั้งแต่สำเนียงลองน้ำเน่าทางอากาศ
เอาลองละครับผมหันไปทั้งเยี่ยมยำพี่น้องทำข่าวกันเด้อ
โอ้ว่าชาติอะไรเนาะ
ชาติไหนแม่ชาติอะไรหนอ
พ่อพระอินทร์ส่งมา อรุณตาแก้วกวนละคนพระพี
เอาอายอายซ้ายสอ่งคนเชมี่เชมี่มา
นิพพาน แสนอะไรคิดโศกนำยอดรักเกี่ยวตาพันยาที นี่เอ
เออตี
ยเลยแสงเอาไม่นอนเก็บนำเห็นนางดีจังไอ้บารันน้องบ่ถอยต่อจากนั้นจึงเกิดเป็นหญิงหน่อยนางเสือกำดำเพราะว่ากำนั้นถึงจึงกลายเป็นนายเกิดเป็นสายลูกหมอสีดำเลยกำจังได้ซื้อกาดำเกิดมาบ่ปากเบาจ่าตันต่อไผ่นอจากไทยตนพ่อบิดานอจากไทยตนพ่อบิดาบ่มีจ่านำเลยสำคนจะมาเว้าสวนละวจันทาเจ้ามันดาพ่อแม่บ่มีเสียงปากเว้าจ่าตันต่อนำตีหัวใจต่ำต่ำบ่จะคำแม่หญิงคิดละคะนิ่งน้ำบาลืมและเศร้าที่คือเอาไป
เอาไว้บักเมามากิน ไว้บักเมาเดี๋ยวไว้บักเมา ครับสวัสดีครับคู่คู่คู่คนครับผม มือนี้แม่คอยถือไว้บักเมา เอาไว้บักเมาไม่พี่น้องเบิ่งก่อน
มีหลายที่เอาแต่ถึงเอาเป็นเรามีทั้งกล้วยและอ้อยทั้งไม้ไผ่ตายสมกับเท้าขีดไล่นางเสือกาดำไปตามกับทะเลคำโลกไร้คนนายท่านเจ้าเป็นคนโกโสภาโลโภบ่มีได้จากของไก่บ้านห่างเมืองสิ้นกำหนดยศเลี่ยงสะเพาเคียงหันหัว
ใส่แม่บักเมาดิ มันคู่เกี่ยวกันทีนี่
ตัวบิดาปะเลยวน ว่าอ่อนเสียงทั้งใน แล้วจังว่าสาธุเด้อ
สาธุสาธุ
แมวมานี่ก็ได้ครับ
ขั้นแม่นลูกโบขากาดำโพประเสริฐ เสมีเล็ดเด็ดกาเล็ดที่กว้างบ่เลินคนให้สะเพารอดพ้นขึ้นสู่ทางเหนือไปเด้อ
จานเอาไว้บอกเมาไม่กินเนี่ย
ขอให้เรือสะเพา
เอาไว้บอกเมามาพี่
กะลองลอยไปได้พอจะใช้ดีกาเรือสะเพาใหญ่ออกเห็นแต่ลายโลกมั
มือนี่ครับผม อีแม่ขอโคตรมาดแล้วมือนี้เราเมาไว้บักเมา
น มันปีปอ
สี่เว
เยี่ยมสาเมนกำนี้เอ่ยกำนี้เวน โน
จานใช่ล่ะ
น้อ
สถานเขาสีกัน จันทัดครับผมจันทัด จันทัดเมบแล้ว
อันนี้เมื่อสับปกติเป็นน้ำพันมั่วมอง
สวัสดีครับผมทั้งสารคามเด้อสวัสดีกุ๊กกุ๊กคนแต่ว่าอาจารย์สุทัศน์เราเมาแล้ว
นางอาเวียนเห็นแต่จะล่มพันพัดปาดที่ตีฝนยังอกตีหน้ากายดับพัดปากก็สิได้จากการไปเดียวนี้เหมือน
เราเมาไว้บักเมาปุ่นบายบายจุ๊บจุ๊บ ปี
อย่า
อย่าสายโฟ หนึ่ง
จะว่ากูมองเห็นได้แต่สู
เอามาสุด
อย่าสายฝน
เออ
ที่ลมพ้นสายลมบันมา สุดจะมองนางมองท้องนภา
อาจารย์
กันว่าชาวนาที่ใจชวนแต่งงานใหม่เขามีคู่ครองแต่เรานั้นช่างไม่สวงขาดคนห่วงไม่มีคู่ค้าถึงน้ำถึงน้องพันมาแต่ว่าเหมือนคนฝัน
โอ้ ยปัดมาเท่ากันเลยนะ ตาท่านตาท่าน
ไป
เด็ก
คนมาใกล้ก็ขึ้นยังได้ใจหน่อยเลือที่ปรากฏในโลกนี้บ่คือรามดังเขาเทพเจ้าผู้ประแดงแปลงผันมาบบันดลใจได้กูยังเคียงสอน
ตาดีครับ
น้ำตาหล่นบน
นอนละทุ่มแล้วมึงจะสวนกู
เอาควายมากเพียงนะ
นอนละทุ่ม ละทุ่มคุณไม่ช่วยจะมีคู่อีก
เอาไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม
เอาเป้าตาเป้า
เปิดจ้ะ
นอนแล้วทมละทวยบุญไม่ช่วยให้มีคู่อิง
หมอแขนลงแดงแล้วเนี่ย
มีคู่รักก็อิงเดี๋ยวแต่นี้คงจะหมดนะ
ลง เดี๋ยวฟังได้ก่อน
แม่
เดี๋ยวแค่ก็ไปแล้วบอกจ้า
หมอแขนลงแดงแล้ว
หมอแขนท้องไข่กลัวเป็นควยไข่เดียว
เติมน้ำมันเติมน้ำมันหมอเพียงเติมน้ำมัน
ทานน้ำมันเคียงก่อนทานน้ำมันเคียงก่อน
บ่ต้องเทียงดอก
เอาเดือกเอาลูกพี่
เตะเลย
เออโอ้พาเอ
เสียง้จุบจุบปัน
ย
เสียงจุบจุบปันหนูหน่อยกินข้าวสารว่ะ
นอนละทมละถวยบุญไม่ช่วยให้มีคู่อิง
เอาเดือก
ได้แต่คิดในใจพูดไม่ได้หัวอกผู้หญิงอาศัยหมอนข้าพอะไรอิ่มนิ่มก็จริงแต่ไม่สาส
ที่ผู้ใดนี่อยากใส่
มใจ
เพลงสิ
อยู่ในอ้อมแขนคนรักคงสนุกนักอุ่นกว่าไฟพิงถ้ามีคู่นอนแอบอิงคงจะหนีหมดปัญหาหัวใจ ฝนมาไกลก็คืนจำแต่พี่ใจหน่อยเหลือที่ไปอดในโลกนี้บ่คือดามนางเขาเทพเจ้าผู้ประเต็งแบ่งปันมาบบันโดนใจที่คู่เคียงเคียงซ้อน นอนละทมละถวยนอนละทมละถวยบุญไม่ช่วยให้มีคู่อิง ได้จะคิดในใจพูดไปได้หัวอกผู้หญิง
เออ
อาศัยหมอนทับอะไรอิงนิ่มก็จริงแต่ไม่สาสมใจ
คิดอยู่เป็นวัก แม่ เราลองเพลงคิดอยู่เป็นวักเป็นเด่นมั้ง
นะ
คิดอยู่เป็นวักเป็นเด่นที่จังแม่ลองในแผ่นซีดีเก่าๆเนี่ย
จำไม่ได้ไหม คิดอยู่เป็นวักเป็นเวรพ่อจะคิดคิดคิด
แม่นั่นละแม่นั่นละ
มี
เต้ย
ลืมแล้วเอ้าบ่ได้ว่าจะเถื่อนเนาะ
มันเป็นเต้ย
อันนั้นตัว
ได้ด้วย
อีหยังก่อน
บ่ได้กะสั่ง
เต้ยอันนี้
สนทนาปราศัยกันครับผมผู้คน
นี่ไล่ยาวด้วยนี่
อันยาวเนี่ยก็ลืมหลายหลายตอง
อันนี้อันนี้อันนี้ไล่เดินก่อนนี่ไล่เดินก่อน
อยู่ห่างกันคิดถึงฉันบ้าง
ลอง
อย่าเพิ่มลองต่อครับผม
คนละก่อน
อ้าว
ยามไกลกัน
นี่
ถึงฉันบ้างนะเธอ
เอาหน่อยมาต่อ
มาแม่น้อยครับ
เอาของผม
ต่อมานี
พบปะต่อไป้คืออีแม่วันน้อยเนาะครับอีแม่วัน
เจ้าของวันเกิด
อ่า
ใหญ่แล้วสิออกจากเวทีต่อ
แม่แม่แม่นั่นเลยครับขอไปเลยครับ
แม่น้อยสิเข้าสู่เวทีต่อ
มาพี่
เป็นเป็นเวลาสามชั่วโมงเต็มครับผม เอาเบิ้งไม่ใช่นี่คัดคัดตามาใช้แล้วบ่มีเวลาออก
ไม่โหพัก
ไม่กับประวัติโอ้นักเลงเก่าครับผมพุ่น
เอ้า
เอา
มาเอาให้แม่
เอาแม่น้อยเดือก เอาครับผมแม่น้อยกับแม่ใหญ่มื้อนี้มาสุขสันต์
แม่น้อยเสียงแหบแล้ว
เออครับผมเออมื้อนี้สุขสันต์วันปีใหม่
แม่น้อยล้ำดู
สันสม
เพิ่น สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันเก
วันเกิ
ครับผมิ
ด
ด
วันเกิดวันปีใหม่พนา
วันปีใหม่ปีใหม่ทั้ง
ก็ลูกหลานมา
มึงนี่ก็มั่ว
วันเกิดพร้อม
ว่าถึงแม่ก็บอกแม่เปียง
ไป
สองวาระสองวาระ
สองวาระดีทีขึ้นปีใหม่
เอ อ
มามาใกล้ๆกัน
ครับผมแม่น้อยกับแม่ใหญ่นั่งเฮี้ยงกันเลยเอา
ไกลกันแต่
หมอแค้นไปใกล้
คาราโอเกะ ยาวกว่าตัวหนึ่ง
ยาวหลายยาว
อ้าวยาวครับผม
ยังมาอยู่ไกลกันเถอะ
ฮะ
บ่หมอเจนกับหมอลำเหมือน
อ้าวคู่กันนี่เนี่ยคู่กัน
เอาฮันนี้พ่อแต่จะเบาซ้ำนั่นเราหลังเราละลุงบาดนี้จูงก่อนหลังเอาผู้ฟังมันเดินสิเดินไปน่ะไปหาก่อนมันต่อเอาลันน้อหันนี่ฟังวันบ่เดินบาดนี้โอกาสฟังก็ระวังเดินเดินสิลงจบกว่าละวันอารมณ์เขาเข็นหมอแค่นี้ใจเดินตุนแม่ข้าเราตั้ง
ครับผม
ไอ้จังว่าบ่สิเว้าคนเฒ่านั่งฟังละกะว่ากะตะกะจำท้าขาแขนหมอเข็นเดินตามหลังก้อยลาวันทั้งคนตัดขึ้นน้องลงคอยเสียงเข็นไปก็ตะตอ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 ลงละวันใจลงละเสียงห้อยเข็นปล่อยลง
ครับผม มือนี้ครับ โปรโฆษณาครับแม่น้อยกับแม่ใหญ่
ไอ้ละไปออกท้องคอยไว้เฮาคอยทบขากำลาวันกับเจ้านางการเป็นคู่อาจ
ครับมายินดีนะแม่น้อยครับมือนี้เป็นวันเกิดของแม่น้อยครับผม
ผู้ยังเจ้าสาวระวังยาไปแก่มา
อันตัวมือแปลกๆกับพ่อแม่นไผเด้ครับอีแม่ใหญ่เฮา
ตรงน้ำลงกับพลังแก้วของหูแก้วจึงลงทุกตัวมาแรงผู้ตอมดวง
อันผู้รองอยู่นี่คือแม่น้อยเนาะครับ ครับผม
เอาเฮาไปถึงดง
ครับยินดีต้อนรับน้ำคู่คู่คนสวัสดีพี่น้องปองไปครับ
แม่นดอกว่าไรมองตะกาตามละไปส่งดูดอดอตะบอกนั่นนาไปเบิดเพียงสดฟ้าแล้วจังไป
ครับขอโทษขออภัยเนาะ หาบางลังเทือ
ลาเขาปั๊มไม่อันใดในพันขาพระนาเป้ก็ละบ่เฮาไปพอโอ้นอน้องหาสารแขนพร้อมกันสุดละแขนเกิดกะว่าไรสอยว่าแทง
ครับผม ประสานเสียงแค้นโดย ลูกชายใหญ่ เออล่ำคืออีแม่
ออกลานาไปเบิดบอนเบี่ยงบอนเหวคำว่าสูงสัน
แม่ใหญ่หน่อย ครับผม
เออไปมองนี่แม่
บอนกันหาชาลีว่าไหลตีหัวกาม
มือนี้เราเว่า
พอตะไปถึงหัน
เราเมาไว้บักเบาครับมือนี้
นาจึงหันเชียนลงลายลอง ออดกองค่อยค่อยได้โตไป เสลอง
ยินไม่กินเปียงแล้วไม่กินพอกินเบิดมือเนี่ยเพราะว่าเราคอยเบิดมือเนี่ย
โอ้ยลืม เยอะปาก
โอ้ยโอ
แก้วแม่อยู่ไสสั่น้
ย
ฮะ
โอ้
แก้วแม่เด้
ยโอ้ย
นี่นี่แก้วแม่
ใช่ละเจียวอยู่แม่นี่ ยินแล้วพุ่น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 เจียวแหล่ๆพุ่น
บอนี่แก้วไอ้
บ่แม่นเจียวเจียวทั้งหลังพุ่นแหล่ๆพุ่นเห็นไหม
อันนั้นเด้
แก้วอีเมียลูกเอาไปกินแล้ว
เด้เอาบักใดมาคือมือไว้เดี๋ยววะ
นี่บักนี่
บ่แม่น
อันนี้แก้วร้านนี่แม่แล้วนี่แก้วร้านนี่แม่
จ้า
แก้วเล็กน้อย
ละว่าโอนอเห็นแต่ห้อยงัวลมชาลีตีคำตาลิง หัวโสพลาบลมสองน้อยกะเล่าตีกำเว้นแต่ก่อนกี่ปางก่อนเลยนำมา
หลายอยู่
งัวเกิดมาเป็นพังไปก้าว
ซันนี่
บอกเราเนี่ยบอกตัวสั้นเนี่ย
ขอสองหน่อยเพราะว่ากำนำหอยนำมาเอ้ยแต่จากก้อนขอ
ซัน ซันมาไหมล่ะ มาแม่
เมื่อไหร่
สองหอนหน่อยพัมเท่าก็เล่าตี ท้าวชาลีกับน้อง
ครับผม มื้อนี้เป็นวันเกิดของอีแม่น้อยครับมื้อนี้มายินดีน้ำอีแม่
กันหาเอ้ยได้ภาคนี้ พัมเท่าเกลากลื่นไปลงห้วย
นิดๆหน่อยๆครับ
แม่นหอมเนิ นเนินเนิน
สี่แม่ ครับผม
เอ
ไม่ใช่นั่นแล้วกินซุกี้แล้วครับผม
โอ้ย โอ้
ครับแม่น้อยกับแม่ใหญ่นั่งเฮี้ยงกันเลยครับผมมื้อนี้แต่ว่าอีแม่เราเราสดซุกี้แล้วพูน่ะอีแม่ใหญ่
ย
เออ
เอานะคู่กันพี่กับน้องครับสองพี่น้องสองนามสกุลเตะเข้าไปอีแม่
สองพี่น้องสองนามสกุล
เตะเข้าไปมื้อนั้น
โอ้ยมือนี้เป็นมือสุขสันต์วันเกิด
เออ
เออ
มันอดมันอดมันอดแล้ว
อดบ่ได้ ภูมิใจหลายที่แม่คู่มาเยี่ยมบ้าน
ครับภูมิใจ ครับ
ภูมิใจหลายที่ลูกเต่าเผาสกอมายามมาคำมาคุ้น กินเข่าวแซ่บแซ่บมือนี้อารมณ์ดี
สกอร์ สกอร์เนี่ยมันก็ว่าจะได้คำไปสอนหน่อย เกือบตก
เว้ย
หกสิบอะไรก่อนแม่
ฮะ
หกสิบอะไรก่อนบอกคนแม่
หกสิบสี่เต็มอย่างหกสิบห้า
ครับผมเจ็ดสิบ แต่ว่าไม่ใช่ในเจ็ดสิบอะครับผมไม่ใช่สุดทุกกี่เจ็ดสิบ
แม่เจ็ดสิบนั้นก็เป็นสาวก็คนหกสิบอยู่เลย
ครับเจ็ดสิบกับหกสิบเจ็ดครับผมกลับกันครับผมโอ้ยแสดงว่ามันลิ้นพันกันนะ
หกสิบสี่ เลขบนกับเลขล่างก่อนวันที่สิบหก
เอาแต่ผมจะซื้อเด้อเลขอ่ะ
มันถามมาว่าอย่าง
อ่ะแม่ต่อแม่ครับเอา
เอาหันนี้พ่อแต่จากตีนนั้นเวลาเล่นทางไปตกกะละนอเฮาเป้าเลยเชียนเลยแต่เกิดเอากันพระสัมละละลังโซลียัน
แม่สุวรรณเจอแม่สุวรรณ ออก
ครับผม
สุริยันสุริยัน
พี่สาวกับน้องสาวนั่งคู่กันเลยครับมือเนี่ย
สุริยันสุริยันสุริยัน สุริยันโบขึ้นเงยหน้าซองดูสังเกตเบิ้งละกะโลอิดไม่เศร้าพา
ครูบาอาจารย์บอก
พูดอะครับผม
จักโจมงเลยหลุดยังเดินเซินข่าวเป็นข่าวไปหน้ายังหนาละกะลัน
ครับ ไม่งั้นเราจะตายเข่าเนี่ย
ลุกกาวันโมไม่เขียวถือกองไว้ลำมันไหลลังย่อยไกวความแข็งแข็งสู้สนามก็สภาประกันด่านก่อนแต่ของแท้พัทยาโกเพิ่นทำ
เอาสด ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งล้ำ เอาลองเบิ้ง
ต้อนรับกันลันคนไทยน้องสองดูเอาลำลำลำทอนสุกะได้สีวันปลายตะไก่ทอนสูกะโยมลำดัวพี่กว่าน้องไม่ในไฟมอมเมสินใจเท่าน้ำยาไปเวไอเวหงในข้าวดอยในกระเดินโบกนันดาละมันนาใหญ่ยืนยาวโยสักยามีมามีเมื่อยมีเมื่อยบ่มามีมามีหมิ่นโมเมื่อย
พูดน่ะ
ไม้ไป
มีฮอดเมียนหูด้วยน่ะ
ไปเสียงเกี่ยวเจียวอิน
เออ
มีละก็แต่วิ่งเต้นมีละก็ใจตึงตังละสมังทั้งมีจะนี่เลี้ยงกับไปกันโวยโอดมันนันโทษตกแต่ไปเห็นใจมาแลนแม่ง
ครับผม มือนี่พี่สาวใหญ่ เอ่อมายินดีกับน้องสาวลาครับผม
มินนาละกายรังสัตสิงมีละกะทิมามีแลนมาทั้งนี้มีผลกัน
จังหวะเดียวกันเลยสุดท้าย
เอาพี่กับน้องครับผมนั่งคู่กันอยู่ซุมือนี่ครับผม
เป็นจวกสมมันปันขีสังเกตดูจังสันฉันใดเที่ยวไปมีลูกกระจับไม่กระมันดังเดียวกะกระรันหลงยุ่งยังกะสักกะมีเป็นหมอง
ครับผม
โอ้
ยามมาลงมาส่องไหล
พูดน่ะ ไม่
ส่องหางดังมาบึนบึน
แม่ผู้ผู้พี่สาวใหญ่ที่ตายเข่าครับผม
บึน บึนบึน
สวดสุกี้
บึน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 เดี๋ยวหลังเคยเดี๋ยวหลังเคยเดี๋ยวหลังเคยเดี๋ยวหลังกะละมาเมื่อเดือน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 เลย
แต่ว่าผู้น้องสาวล่ำอย่างเดียวครับผม แค่แค่ครับผมประสานเสียงแค้นโดยอาจารย์อาร์ตครับผม
อาจ
มาจาก
อาจปะไทยอาจปะไทย
เพื่อนได้เมียคนทางแวกน้อย
อาจปะไทย
อาร์ตประทายเนาะครับผมปุ่นนะ ประสานเสียงแค้นโดยอาจารย์อาร์ตครับผม มือนี้มายินดีกับพี่แม่วันน้อยครับผม
เอาฮันนี่บาดนี้ก่อนสีแก
มือนี้แม่วันไงกับมายินดีกับน้องสาว
อากาศวันไผ่เผยละสิเลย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 เดินดอกกระเป๋าไปแค่น้อยอันนางสื่อไล่ซอยเฮ็ดเสียงสีพลอยพลอยนางน้องเจ้าเขาซาไปหนีนั่นนาไปส้มฟ้าใหม่เป็นทันทีตันมาจากเจงละพลังลำแลเลียวมีและกระห้องนางบานแก้วนาง
ข้าเจ้าครับผม ยินดีต้อนรับน้อมพี่พี่พี่น้อง เอา โย กินข้าวไว้เตี้ยหิวข้าวเตี้ย
นาวอาเดียวมือสะสวนละลำเบืองหวนหวนเยอะหวนหวนเยอะหวนหวนหวนจะไปหวนหวนบานจะไปหวนหวนย่อเอามือพี่สอดคอน้องนังเศร้าลงเงลงมึงสั่งห้องโอดเจ้ามีเตเมียวเดียวทละนอสาวนั่งเจ้าตนลัดลงพระพนองกวางสักนามันพวงไผ่เดดังปังหนีเออแม่น
ครับผม ใช่ละจัน ไปซื้ออีกแหม่มันเดือกจักทุ่มแล้วเนี่ย ฮะ
เดี๋ยว
เสือสะสารพงเผาเพียผีเออแม่นเสือสะสันแนวนอนั่นคนเจเดียวตัวละลัดดวงเดินเดียวดันหูได้ยินเสียงดันเดินดันดันต่อย่อขายกยางใหญ่เดินเรื่อยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเก้าเกียบางอ้อหลอ
มันออกกล้องยะปาก
เออ
ได้ยินน้อยเสียงงำไงทั้งห้องฟังไกลไกลคือจังเสียงคนเดินสวนเนยท่าพี่แน่
ครับ
ท่าแน่
ปะถาเด้อครับปะถาไปเลยไปเลย
ท่าแน่ ท่าแน่ ท่าแน่ถามแต่กระทั่งแน่ถามแต่กระทั่งแน่
สี่แม่
เป็นไส้แทนแต่ละมาเอินกู
โอ้ยหมอแข็งกับบ่พอน้ำจังซี่เหรอ
สุวรรณถ่ายเรื่องเนี้ยบ่ถ่าได้สุวรรณไปเลยจะถ่า เอาเตะเข้าไปจานเดือก
เอ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่
ท่านี่ ท่านี่ ท่านี่
เออจะถ่าทำไปเถอะ
ท่านี่ถามแต่กระทั่งแน่ถามแต่กระทั่งแน่มาเป็นไส้แดงแต่ละมาเอื้อนกูขาสวนน้องก็เลยเศร้าหงไม่รันถ่าอยู่ปะนั้นเลยให้เมื่อละนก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 ใจไว้ดอกโกเดินสายกระดาษทางอา
พูดนะ
ทางตัวจังเลย
วันก้อนเงินมายิ้มไม่ลาตาตาคอยยาเทกลางนกกันนี่สู่สังมากาวอ่างห้องว่าตักตักก็
เออ อย่าหลงแม่อย่าหลง
บ่หูสูจากำดาลเป็นตาดาให้พ่อกายจากกันเดินดันต่อไปมองดงอย่าละลา
สู้เขาสู้เขา
เจียเจียหันโอ้ยฉันกับล่ำกับไปว่าละทีบ
เอาอย่าไปคนผิด
ยาวตัวเนาะ
เงาอาจารย์นึกเงาครับเงา
มันอยู่ไกลกัน
อืมบ่ไกลดอกแม่เจ้ามีหน้าที่กินเจ้าเจ้าเบ้าเด้อเดินเจ้าคอยท้ายภาพสดนี่มัน
อยู่ใจกลางว่าได้
ครับผมพี่กับน้องมาพอกันครับผม
มากเยียเจียหันมีไรอันมาละคือกับเจ้าละมาให้กวยโยนใส่หัวใจ
ความสุขนิดๆหน่อยๆ ไปดึก
ตักตัก
พ่อนก็ได้บ้าง
เอาหันนี่พ่อเทจากเทียนั้นน่ะตาวัฏกรรมสุดเสงตาวันเล้งลงหลับย้ำเขางอไม่ละท่าไก่หนเดี๋ยวไม่แค่หาบ้านอยู่สาวนั้นเจ็บถอดโซลาเฟนน้องอยู่เฮือนขึ้นนั่นเดือนไหนขอแกงหูจันโทสักคุณนะคุณตุสนายังขันธา
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดแล้ว
นาฬิกาตีหาไปหกมาแกง
บ่หูคือ
การ
หู
กันนี่
มันจะไปกินเหล้ากัน
สากุณาติคุณเดือนเดือนเดือนเลิมบาลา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 ลิมมาสอกสารเพนทอง
บ่
อันบอกน้องอัน
กินผมฟังทั้งบุญจะมาแห้งแนวใดไล่กันดังงูอินละก็หูดึงเหมือนคือฉันไล่ใหญ่ไล่นั่นนาลงมาลูกก็ไปด่างอ้อยยงอ้อยเสียงเงี้ยเสียงเยกเสียงเงี้ยเสียงเยกเสียงเงี้ยเสียงเยกเสียงกันในสาเสสารพัดบ่เพียไหลหล่นโตปาโตเมียเอ้ยเมียมึงสั่งมาหาสอนเสยสมบุญกินคือว่าสิสอนผัวเกี่ยวก้อนกู
ไปนี่ ไปนี่ หยาดถ่ายโฟน
อย่างไกลกันคิดถึงฉันบ้างนะเธอ
คนละก่อน
อยู่ไกลกันอย่านอกใจฉันนะเออ
ครับผม แต่ว่าผู้พี่สาวใหญ่บ่มีหน้าที่นะครับบ่ล้ำอย่างเดียวกินอย่างเดียวครับผม
อย่าฉันเปินเปิหาสิ่งไม่ รอนเพียง
เรารับแล้วแล้ว
คำสัญญาใดว่าไม่เพียงไกลไม่กี่อย่างขอเพียงส่งใจถึงกัน
แล้วกิน ซุกี้ครับผม ครับผม พี่สาวกับน้องสาวเขามามาหอกันมือนี่ครับ
อดต้นกันยำน้อแพงกันละสองกำหักไฟว่าหักหลายกันดอกก็ขอห่างห่างชมอุ้มเวอุ้มหรือหวานเป็นลมพระตัวน้องให้เสียน้องคิดทุกเมื่อว่าลืมได้ไฟฝัน น้องนั้นทุกวันฝันละเมออยู่ห่างไกลสายตาไม่ได้เจอยืนฝันเพื่อได้แต่เมื่อมองแสงจันทร์คืนจันทราเหมือนว่าตาเธอนั้น มีนวล
ครับผมไว้บักเมาครับที่ยินอยู่นี่คือไว้บักเมาครับผม
จากคุยให้ด้วยบางวาน
อย่าถ่ายมา
เห็นนวลจันทราเหมือนตาเธอ
อย่าถ่ายมา
ยินอยู่นี่คือไว้บักเมาเนาะครับเนาะ
หันไปพูด
ขึ้นเพียงนั้นเธอมองตามจะมาลันนั่นเธอเพียงเธออย่างจากเราไปคำหล่อต่อเทียงเพียงคิดถึง
ครับผม อันนี้กินข้าวครับผม
เพียงครั้งเดียว
อันนี้สิตายข้าวครับ
พอใจ ว่าเธอนั้นให้ใจเยี่ยม
โอ้ยครับผมบุญครับผม
อย่าให้ ฉันฝันเพ้อเพียงครั้งเดียว
กินข้าวครับมีแต่กับกับข้าวแซ่บๆนัวๆน้ำกัน
รักแน่แน่
ไม่กินเด้อครับผมไม่กินข้าวน้ำกันตายบ่แม่มตามคนเราละบัด
รักที่เธอใจ บรรยายความในใจน้องบรรยายความในใจน้องว่ามองออกไว้ตีเพสงสารเธอคิดว่าเธอยอมมอง
ปี
บ่ลองพี่จ้าลืมฟ้าห้องหึมเสียงอ่อยฝนมาฟ้าห้องหึมเสียงอ่อยฝนมาห่วงแต่หนาห่วงเจ้าบ่ได้ห่วงแต่หนาลืมเจ้าบ่ได้สงสารหัวใจ
ครับผม พี่สาวกับน้องสาวนางน้ำกันครับผม
แน่เด้ ออาย
ครับผมประสานเสียงแค้นโดยอาจารย์อาจใช่โค้ยใหญ่ครับผมคุณ ครับผม
มีหวัดอาจใช่แต่เดี๋ยว
ครับอาจใช่ครับ
โอ้มีหอดอาจใช่
มันเป็น มันเป็นตระกูลมันเป็นตระกูลเดียวกันครับอ๋อใช่
อ๋อใช่ อ๋อใช่ อ๋อใช่ครับ
อ๋อใช่กับอาจใช่ตระกูลเดียวกันมาเถอะ
เออครับผมมื้อนี้เป็นวันเกิดอีแม่น้อยครับผม
จ้า
คุณอ่ะไม่ใช่นั่นมีหน้าที่กินอย่างเดียวสุกี้ ครับบายบายจุ๊บจุ๊บทุกคู่คนแม่บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอสาธ
บ๊าย
ุ
ว้าว
บาย ขอให้มีความสุขทุกทั่วหน้าเด้อ